สวัสดีครับพบกับช่องดีเซลรถไถซิ่งครับวันนี้ก็มาต่อกับทีมงานเสี่ยเล็กครับ อันนี้ก็เริ่มดันเก็บงานแล้วตั้งแต่คลิปแรกก็ไถเสร็จก็ดันไปนู่นเสร็จแล้วอันนี้คือเก็บงานแล้วครับนี่เริ่มดันเก็บงานเป็นกองเป็นกองไว้แล้วคือตรงนั้นดินมันไม่พอก็เลยดันดินดินดินนี้ไปกองไว้ ดันไปกองไว้เพื่อสำหรับดันไปเข้าเป็นกองให้มันตรง เพราะว่าตรงนี้ถึงแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ถึงไม่มีดินใส่ก็เลยมาเอาดินนี้ไป ทำงานมืออาชีพมากครับ เจ้าของนาอ่าน บอกแป๊บเดียวก็ ไปจัด จัดร่องไถร่องกลบไว้ ดินก็ได้จะ เยอะพอสมควรแล้วสำหรับการดันเนี่ย นี่เริ่มมาถอยหาดินแล้วครับ ตรงนี้ที่ถอยไปถอยมานี่คือมันน่วมนะครับมันไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่ามัน ไม่น่วมนะครับนี่ นี่เหยียบนี่ยังรู้เลยว่ามันน่วม ดินมันน่วมครับ ดีจะว่ารถไถน้ำหนักมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็หลายตันอยู่เลยแต่ว่ามันมันไม่ค่อยเยอะแบบไม่ใช่เหล็กหมดไง ในในเริ่มน่วมตรงนั้นแล้วครับ สองเพลาโอ้เพลาเดียวเสริมเวท เสริมเวทล้อหลังเข้าไป สุดยอดครับสุดยอด นี่ตอนนี้เริ่ม มันน่วมดินมันน่วม โอ้ ลงไปกัน มิดดอกยางเหมือนกัน การทำงานก็สุดยอดมากครับ ดันดินเอียงได้ก็สุดยอดมาก โอ้บุกขนาดนั้นออกแล้วครับ พังขนาดออกแล้วครับ โอ้ โอ้ คันนาก็น่าจะหลายปีมันดินมันแข็งเหมือนกันครับคันนาเนี่ย เนี่ยดินยังน่วมเลยครับผมเดินเนี่ย พังคันนาแล้วครับ โอ้ย สุดยอดมากเลยครับ เอาคันนาออกเลยครับงานนี้ ไม่ต้องรีรอเลยครับโอ้โห สุดยอดมากเลยครับ อืมนี่ยังเปียกอยู่นะครับนี่ถ้าเป็นเดือนเมษานี่ คนขับน่าจะลอยมาหาพวงมาลัยเลยครับดันดิน คันนาเนี่ย อันนี้ยังเป็นแบบช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆ ดินมันยังเปียกอยู่ มันยังทำได้อยู่ครับถ้าเป็นเมษานี่มันแห้งแบบ ยิ่งกระดันตอไม้เลยครับลอยหาพวงมาลัยเลยครับ โอ้ แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วครับ รถมันคันใหญ่เนาะดันแป๊บเดียวก็ ดินแตกออกมาเป็นผงครับ อืม สุดยอดมากเลยครับ นี่ขออภัยนะครับเพราะว่าแดดมันสะท้อนแล้ว แดดมันส่องแล้วครับ หามุมกล้องไม่ได้เลยมันมืดแล้วครับเนี่ย นี่ก็เริ่มจะดันดินหาที่แล้วครับ นี่ก็นี่น่วมดินน่วม น่วมหมดแล้วนี่ นี่ก็เริ่มเก็บดินมาแล้วครับ ดันดินมาแล้ว ก็ขออภัยเสียงลมนะครับลมแรงมากวันนี้ โอ้เต็มอุ้มเลยครับเนี่ย เต็มอุ้มเลยครับเนี่ย โอ้ โอ้ อืมตรงนี้น่วมมากเลยครับนี่ นี่ตรงรถ ไม่เซียนจริงนี่ถอยนี่จมได้นะครับ ว่าผมไปเดินดูแล้วเมื่อกี้คือมันน่วมดินมันน่วม มันยังแฉะอยู่เลย เจ้าของรถไถไม่กล้าลงตรงนี้เลย ต้องหลบร่องแล้วครับ ปาดหามันนิ่มนะครับเนี่ย เริ่มนิ่มแล้ว ก็ถ้าพูดถึงค่ารับงานชั่วโมงแถวบ้านเราชั่วโมงห้าร้อยผมว่าถูกมากครับถูกถูกจริงๆแหละ เพราะว่าส่วนมากเขาก็น่าจะรับงานกันที่หกเจ็ดร้อยขึ้นครับ แต่เสี่ยเล็กรับงานห้าร้อยก็ตามสภาพรถเนาะบางคนก็คิดว่าตามสภาพรถบางคนก็คิดว่ารถใหญ่ก็ อาจจะแพงแล้วแต่เขตครับแต่สำหรับโซน ศรีนรงค์เนี่ยศรีนรงค์ ศรีนรงค์บ้านโคกอำนวยนี่ก็ชั่วโมงห้าร้อยครับแต่คูโบต้าบางคันก็ไม่แน่ใจว่าเขารับกันเท่าไหร่ ทีนี้ก็ผมว่า ก็ มันก็สมราคาแหละเนาะ ก็แล้วแต่คนบางเจ้าของนาคิดว่าแพงบางคนก็ว่าถูกแต่ผมมองว่าถูกครับ คิดหักบวกลบค่าสึกหรอรถแล้วก็ บางคนดันสองชั่วโมงยังมีเลยครับดันสองชั่วโมงชั่วโมงห้าร้อยก็พันหนึ่งแต่ถ้ารถเสียตอนแค่ชั่วโมงครึ่งก็ ค่าซ่อมก็น่าจะหมดหลายตังค์เหมือนกัน เริ่มดันเก็บเก็บงานแล้วครับดันเก็บงานหาร่องแล้ว เพราะว่า ต้องหาเหลี่ยมร่องให้ได้ก่อน เอว เกือบอยู่ครับเมื่อกี้โอ้เสียดายถ่ายไม่ทัน เริ่มหาร่องแล้วครับ ดันเก็บแล้วครับ โอ้รูดแล้วครับนะ ดินไม่ค่อยเสมอต้องรูดครับ รูดแล้วครับ รูดเก็บงานแล้วครับ ตรงนี้ก็เก็บงานแล้วครับเหลือแต่ว่าจะเก็บพื้นที่ปรับให้เสมอตรงนี้หน่อยนึง ส่วนตรงนี้ก็ได้พื้นที่ถอยรถแล้ว พื้นที่ถอยรถแล้วขับรถเข้ามานี่ก็เพื่อไว้ถอยตรงนี้ ถอยไปเอาหญ้า นั่นก็ ไปนั่นครับ ไปตั้งลำฝั่งนู้นครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับท่านใดที่กดเข้ามาชมแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ